โอ้ทำไมวันนี้น่ารักจังเลยอ่ะมานั่งรอกินขนมกับยาย ประตู ขอมือด้วยนะลูกนะ ให้มือยายด้วยนะใครจะกินขนมน่ะโอ้ยขนมหนูจะหมดอีกแล้ว ยังไม่ถึงสิ้นเดือนเลยจะหมดละ เอาออกแล้วขยี้ออกแล้ว ขอมือครับ โอ้โอ้เก่งจังเลยครับเอ้า
เอาแว่น
คนนี้อ่ะ จะกินไหมนั่นน่ะ ให้มือยายสมัย
อ่ะ
ขอค่ะ
เอา
ขอค่ะ โอ้อยู่ดีๆก็หนีงอนเร็วแท้
ไม่ได้ให้แก ให้เขาก่อนเลย
ไม่ได้ให้ก่อนก็เลยงอนเหรอโอ้ยเอาข่าวเขาไปเห็นอย่างว่าในกรงเลยวะ ตังบอกเลยยายเอามาไหมยาย ยายเอามาให้ตังเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวก็ตกตุ๊บตับหรอกนั่น กินไหมล่ะ มันเห็บหรืออะไรนี่ ดูไม่ใช่ มันคืออะไรเนี่ย อุ้ย คือเขียวไปจะแสบแท้ลูก แกะแกะเลยวะ กินไปจะแสบแท้ขนมนั่น ตังก็อร่อยเลยล่ะเว้ยมันของโปรดตังอ่ะ คันมันเบิดก็ฟ้าวซื้อมาให้ใหม่โลดอ่ะเดี๋ยวมันจะบ่อิ่ม เดี๋ยวมันสิบ่มีกินนะโอ้ ทำไมขนเงาวับจังเลยวะ ฮะ ไม่ดิกได้ตรงนั้นก็กินตรงนั้นไม่เห็นเหมือนเธอเลยอ่ะเธอเอาเข้ามาทำไมอ่ะฮะจะหมดแล้วเหรอ ไม่แม่นนะแซ่บไปอย่าสิมากวนเด้อ ชัวร์บ่ได้สิบอกให้อะคันมาแย่งนี่ ห้ามมาแย่งแว่นกินเลยนะ คนนี้อร่อยอะเปล่าแล้วคนนี้ก็อร่อยมากเลยเหรอโอ้ โห โอ้โอ้โอ้ อุ้ยทำไมมันกรอบอย่างนี้ล่ะ มันกรอบเลยล่ะ แซ่บหลายเนาะมักคักเนาะ ของโปรดอะลูก มันก็คือของโปรดโอ้นั่นแหละโอ้ก็จะกิน ให้มันหมดแป๊บเดียวก็หมดแล้วล่ะ ต้องเอาแท่งใหญ่ๆมาเลยนะ อันนี้มันแท่งเล็กเกินไป หมด หมดหมดหมด โอ้วันนี้อ้วนกินหมดก่อนเว้ย พี่แว่นยังไม่หมดแสดงว่าฟันพี่แว่นหายไปเหรอ โอ้โหยังไม่หมดยังไม่หมดเอาให้หมดลูก แซ่บหลายเนาะ กินเสร็จแล้วก็ไปวิ่งออกกำลังกายนะ จะได้ลดหุ่นนะเข้าใจไหม โอเคได้เลยล่ะ แต่ก็ต้องเอาขนมมาไว้ให้โอ้เยอะๆนะ จึงจึง